สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ชาวราศีกันย์ถือได้ว่าเป็นราศีที่หกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือหญิงพรหมจรรย์ ชาวราศีกันย์เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนอดทนและอ่อนน้อมถ่อมตน ความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่คิดเร็ว ช่างสังเกตและช่างวิเคราะห์ ชาวราศีกันย์มักให้ความสนใจกับรายละเอียดที่เล็กน้อยที่สุด และความเป็นคนมีเซนส์ของชาวราศีกันย์ทำให้พวกเขาเป็นราศีที่มีความระมัดระวังมากที่สุดราศีหนึ่ง วิธีการใช้ชีวิตของพวกเขานั้นทำให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางที่จะพลาดโอกาส ชาวราศีกันย์มักอ่อนโยน แต่ก็มีความระมัดระวังสูงอีกด้วยนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวราศีกันย์นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงรายปักษ์ครึ่งหลังของเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เรามาเช็คกันว่าพวกท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เกี่ยวกับการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ ในเรื่องของการงานชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับ ถือได้ว่ามีโอกาสที่จะได้ทำงานใหม่ๆ มีโอกาสที่งานใหม่ๆจะเข้ามานะครับ ให้ท่านนั้นได้แสดงได้โชว์ศักยภาพ โชว์ความสามารถของท่านนะครับ หลายๆคนมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานใหม่ หรือโยกย้ายที่ทำงาน ก็เรียกว่าหรืออาจจะจัดโต๊ะทำงานใหม่นะครับ จะทำให้ชาวราศีกันนั้นในช่วงนี้การทำงานนะ มีความท้าทายและท่านรู้สึกตื่นเต้น เพราะโอกาสหลายๆอย่างกำลังเข้ามาทดสอบความสามารถ ขอให้ใช้ความอดทน ใช้ความสามารถ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ชาวราศีกันนั้นมีอยู่นะครับ แสดงออกมาให้เต็มที่จะทำให้ชาวราศีกันนั้น มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานในอนาคต และก็จะมีความก้าวหน้านะครับ ต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินในช่วงนี้ชาวราศีกันแน่นอนนะครับว่างานเยอะเงินมันก็จะต้องเพิ่มขึ้น หลายๆคนมีโอกาสที่จะได้รับเงินเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะจากการลงทุนจากงานประจำจากงานเสริมโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้งานเยอะหมายความว่ากิจการจะทำมาค้าขายรุ่งเรืองจะขายดีนะครับมีกำไรมากขึ้นทำให้ชาวราศีกันมีเงินเก็บมากขึ้นและก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของสถานะการเงินนะครับแต่อย่างไรก็ขอให้อย่าประมาทนะครับเพราะเงินทองในช่วงจังหวะที่หาได้เยอะในช่วงจังหวะที่เข้านี้ขอให้หมั่นเก็บนะครับแบ่งเก็บแบ่งใช้ขอให้ศึกษาเกี่ยวกับการบริหารจัดการการเงินให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าการบริหารการเงินของท่านไม่ดีถึงแม้ว่าจะหาเงินได้เยอะแค่ไหนก็ไม่มีเงินเก็บก็ไม่มีที่เขาเรียกว่าไม่มีโอกาสที่จะรวยขึ้นได้สักทีนะครับทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักนะ ความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจคนที่จะเข้ามาใหม่นี้ความสัมพันธ์มันจะราบรื่นมันจะสดใสขึ้นนะครับทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยหัวใจพองโตขึ้นมาได้ถือได้ว่า มีความสุขทั้งการทำงานมีความสุขทั้งความรักนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ก็ จะยิ่งดียิ่งขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับการเงินดีการงานดีความสุขมันมาพร้อมมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับความสัมพันธ์มันก็จะดียิ่งขึ้นก็ขอให้ อย่าเขาเรียกว่าอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นมีเงินเยอะขึ้นแล้วไม่ค่อยใส่ใจคู่หรืออพูดจาเขาเรียกว่าไม่ถนอมน้ำใจกันนี่ก็หลีกเลี่ยงนะครับขอให้รักกันให้มากขึ้นหาโอกาสหาเวลานะครับ ไปทานข้าวนอกบ้านเปลี่ยนบรรยากาศหรือไปพักผ่อนต่างจังหวัดนะครับจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของท่านนั้นมันมีการพัฒนามันเติมเต็มให้กันมากขึ้นมันก็จะส่งผลให้การทำงานมีเขาเรียกว่าศักยภาพเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพ หลายๆท่านนะครับจะทำงานหนักจะโหมงานหนักนะครับอาจจะแย่ได้ แย่ในที่นี้ก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอนอนหลับไม่เพียงพอนะครับรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาทำให้เป็นกรดไหลย้อนแสบเขาเรียกว่า ตรงอกขึ้นมาได้ตรงนี้ก็ขอให้ดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขภาพตรงนี้ให้ดีนะครับคำแนะนำนะครับในช่วงนี้นะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกันจะมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในได้ทำในสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำนะครับดังนั้นแล้วเขาขอให้กล้าที่จะทำกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆพยายามคิดบวกและก็มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะครับโอกาสก็จะเป็นของคนที่มีความเพียรมุมานะนะครับ สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับใน เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็ขอให้หมั่นรักษาความสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระหรือห้องนอนนะครับบ้านช่องก็ขอให้ทำความสะอาดอยู่เสมอนะครับเพราะบ้านช่องสะอาดนะครับห้องพระสะอาดสิ่งเหล่านี้จะทำให้คนที่อยู่นะมีความเขาเรียกว่า ความคิดสร้างสรรค์คิดไกลคิดได้ไกลกว่าที่ปกตินะครับจะทำให้เกิดไอเดียต่างๆจะดึงสิ่งดีๆเข้ามาทำการค้าก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับ และพิเศษนะครับคลิปนี้สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ท่านมีโอกาสที่จะจองโปรโมชั่นในการดูดวงเพียงราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปกติอาจารย์ทำนายดวงครั้งหนึ่งนะครับ สองสาม คำถามอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับหมายความว่าตลอดทั้งปีจะมีมูลค่าอยู่ ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับแต่ในคลิปนี้อาจารย์ให้โปรโมชั่นแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอาจารย์ต้องการจะช่วยคนจริงๆนะครับที่กำลังติดขัดใครก็ตามนะครับที่กำลังติดขัดมันเหมาะกับคนที่ติดขัดย้อนหลังเลย สามสี่ ปีที่ผ่านมาล้มละลายนะครับชีวิตจากฟ้าสู่เหวโดนคนสนิทโดนคนที่ไว้ใจสุดๆโกงหรือโดนคนที่นอนข้างๆกายเรานั่นแหละตีตัวออกห่างหอบเงินหนีอะไรต่างๆนานานะครับถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้คิดซะว่านี่เป็นของขวัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท่านจะได้รับ บางท่านนะครับไม่ใส่ใจในการดูดวงดูคำทำนายอาจารย์จะบอกว่าตำแหน่งของดวงดาวหรือพลังงานของไพ่ยิปซีไพ่โบราณเนี่ยไม่เคยโกหกใครนะครับอย่างน้อยๆก็จะเตือนให้เรารู้ว่าในปีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยดวงเราจะขึ้นหรือดวงเราจะตกเราควรจะแก้ไขตรงไหนและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือท่านจะได้รับการแนะนำเกี่ยวกับดวงชะตาให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านท่านนั่นแหละเพื่อให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับส่งเสริมให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรือง มากๆขึ้นไปและอะไรที่ควรระวังอะไรที่ควรเดินหน้าเต็มร้อยเต็มสองร้อยนะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ท่านจะคว้าเอาไว้ณตอนนี้นะครับอาจารย์ก็ฝากไว้เพราะว่าอาจารย์จะเปิดช่วยคนแค่ช่วงนี้จนถึงสิ้นปีเท่านั้นหลังจากนั้นก็คงจะไม่มีการเปิดรับดูดวงให้ใครแล้วขอมุ่งหน้าปฏิบัติธรรม นะครับขอให้ทุกท่านที่กำลังรับฟังคลิปนี้พิจารณาให้ดีว่าควรจะ มีใครสักคนมาช่วยเปิดทางให้เราไหมมีใครสักคนมาช่วยแนะแนวแนะนำแนวทางในการใช้ชีวิตดูในเรื่องของการงานที่เหมาะสมกับดวงชะตาดูในเรื่องของการไหว้เจ้าที่ดูในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราประสบความสำเร็จหรือมีโชคมีลาภอะไรไหมนะครับบางคนนะครับต้องรอให้เสียหายก่อนเช่นโดนโกงก่อน โดนเพื่อนยืมเงินไปแล้วไม่ใช้หรือโดนญาติหรือโดนคนสนิทมาขอให้ช่วยค้ำประกันแต่สุดท้ายเขาหนีหนี้เราต้องมาใช้เขาแล้วค่อยมาร้องโอดโอยให้อาจารย์ช่วยหาทางออกอันนี้มันก็สายเกินไป ในประวัติของอาจารย์ลองเข้าไปดูในคลิปได้นะครับจากยอดผู้ติดตาม หนึ่งแสน กว่าคนนะครับอาจารย์ช่วยคนมามากกว่า หนึ่งหมื่น กว่าคนแล้วนะครับอันนี้ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีรีบคว้าเอาไว้นะครับขอให้ทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ